ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จิมมี่ไม่คิดจริงจังกับคำพูดของสตีฟแม้แต่น้อย เขามองสตีฟขึ้นขึ้นลงลง พูดล้อเลียนเสียดสี คุณคงไม่คิดจริงๆนะ เพียงเพราะฉันพบคนบ้าที่อ้างเป็นผู้มีอำนาจลำดับที่สองของตระกูลรอชาย ฉันจะโทรหาเจ้านายเพื่อยืนยัน ใช่ไหม สตีฟพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม ไม่สำคัญ ฉันยังคงอยากให้คุณโทรหาเขาเหมือนเดิม จิมมี่หัวเราะเสียงดังมากขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนี้ ฉันตั้งใจจะให้คุณก้าวลง คิดไม่ถึงคุณกลับเร่งรีบจะปีนขึ้นบน ไม่เหลือทางถอยให้ตนเอง เช่นนั้นฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน แผนการของคุณจะจบอย่างไร พูดจบ เขาชี้ไปที่เหอหยวนเจียง พูดด้วยรอยยิ้ม ก็ดี ฉันก็อยากจะใช้โอกาสนี้ ดูกันว่าสามีใหม่ของพี่สะใภ้ฉันมีน้ำหนักกี่ชั่งกี่ตำลึง จิมมี่ไม่เชื่อแม้แต่น้อย อาจารย์มหาวิทยาลัยในจินหลิงจะรู้จักผู้มีอำนาจลำดับสองของตระกูลรอชายจริง เขาใช้วิจารณญาณกับเหอหยวนเจียง เชื่อมั่นอย่างหนักแน่น สตีฟที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นของปลอมแน่นอน ท้ายที่สุด นอกสหรัฐอเมริกามีกลโกงมากมายเกี่ยวข้องกับบุคคลที่แอบอ้างเป็นสมาชิกของตระกูลรอชาย ดังนั้น เขาจึงคาดเดาว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเป็นของปลอม สาเหตุที่เขารู้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับตระกูลรอชาย เพราะทำการบ้านไว้ล่วงหน้า นักต้มตุ๋นต้องเตรียมการทุกเรื่องให้พร้อมตลอดเวลา เพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จมากขึ้น ยิ่งกว่านั้นในความเห็นของเขา สตีฟคนนี้มีข้อผิดพลาดยิ่งใหญ่ นั่นคือหากเขาเป็นรองผู้นำตระกูลรอชายจริง คงไม่มีวันปรากฏตัวในงานแต่งงานเพียงลำพัง เขาไม่เคยเห็นสมาชิกหลักตระกูลรอชาย แต่เคยเห็นความเอิกกระเริกของสมาชิกสาขาตระกูลรอชายเมื่อพวกเขาออกไปข้างนอก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงจะบอกว่า เมื่อสมาชิกตระกูลสาขาเหล่านั้นไปที่ใดก็ตาม พวกเขาต้องมีผู้คุ้มกันจำนวนพอๆกับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ดังนั้น ภายในใจของเขายิ่งมั่นใจ สตีฟเป็นคนหลอกลวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อมีความกล้าแสดงความโดดเด่นออกมา ตนเองคิดใช้โอกาสนี้เปิดเผยความน่าซื่อใจคดของเขาและเหอหยวนเจียง คงดีไม่น้อยหากตนเองสามารถขัดขวางการแต่งงานระหว่างเขากับหานเหมยชิงได้ ประเด็นเรื่องทุนของสำนักงานกฎหมายสมิธจะไม่ซับซ้อนอีกต่อไป มิฉะนั้น เมื่อเหอหยวนเจียงกลายเป็นสามีของหานเหมยชิง แม้สำนักงานกฎหมายสมิธถูกกำหนดเป็นทรัพย์สินก่อนสมรสของหานเหมยชิง แต่เมื่อทั้งสองกลายเป็นสามีภรรยากัน เหอหยวนเจียงยังคงมีโอกาสดีที่จะเข้ามามีส่วนร่วม เป็นเวลานานแล้วที่สตีฟไม่ได้พบผ้าแขวนที่ทั้งน่าอร่อยทั้งน่าเล่นอย่างจิมมี่ ทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น เหมือนสิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่ค้นพบความน่าสนใจของสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำตัวใหม่ ในฐานะทายาทตระกูลรอชาย ตั้งแต่เด็ก เขาได้พบบุคคลชนชั้นนำทุกสาขาอาชีพในสังคมโดยไม่มีข้อยกเว้น คนอย่างจิมมี่ เขาไม่เคยได้สัมผัสอย่างแท้จริง เป็นเพราะตระกูลรอชัยเลี้ยงดูเฉพาะชนชั้นสูง จุดประสงค์คือต้องการกรองคนประเภทเดียวกับจิมมี่ออกไป ฉะนั้นเขาจึงถามจิมมี่ด้วยความสนใจอย่างยิ่ง ฉันอยากรู้มาก คุณแน่วแน่ว่าฉันไม่ใช่รอชาย หากฉันเป็นเช่นนั้น คุณคิดจะจบมันอย่างไร จิมมี่พูดอย่างไม่ใส่ใจ ที่จริงฉันเป็นคนระมัดระวังตัวมาก ตราบที่ฉันไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางสิ่งบางอย่าง ฉันจะตั้งข้อสงสัยและระมัดระวังให้มากขึ้น แต่น่าเสียดาย ในความคิดของฉัน ความเป็นไปได้ที่คุณเป็นสมาชิกตระกูลรอชัยเป็นศูนย์ พูดจบ เขาพูดกับสตีฟอย่างไม่อดทน คุณกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อหาทางออกให้กับตัวเองใช่หรือไม่ ขออภัย ตอนนี้สายเกินไป ฉันวันนี้อยากจะเห็นคุณต้องตกจากเวทีอย่างไร สตีฟพยักหน้า พูดพร้อมรอยยิ้ม บอกตามตรง ฉันไม่มีเบอร์โทรศัพท์เจ้านายคุณจริง เมื่อจิมมี่ได้ยินเช่นนี้ เขาหัวเราะออกมาทันที พูดว่า ฮ่าฮ่า คุณเริ่มหาข้อแก้ตัวให้ตัวเอง ไม่สำคัญหรอก คุณไม่มีเบอร์โทรศัพท์ฉันให้เบอร์คุณดีไหม ยังมีข้อแก้ตัวอะไรอีก หรือคุณจะบอกฉัน คุณหลอกลวงอยู่ในประเทศจีนนานเกินไป ไม่พูดภาษาอังกฤษใช่ไหม ฉันขอเตือนคุณ เจ้านายของฉันพูดภาษาจีนได้คล่องแคล่ว ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับบริษัทอเมริกันหลายแห่งที่ลงทุนในจีน ทักษะภาษาเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับหุ้นส่วนอาวุโสอย่างเรา ฉันสามารถให้หมายเลขโทรศัพท์แก่คุณได้ คุณเพียงแค่โทรหาเขาจะพูดภาษาจีนก็ได้ สตีฟโบกมือ พูดอย่างใจเย็น สำหรับตระกูลรอชาย สำนักงานกฎหมายเอนลิสของคุณเป็นเพียงสุนัขเฝ้าบ้านอีกสายหนึ่ง ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอจะให้ฉันบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ของเขา เขาไม่มีคุณสมบัติพอจะโทรหาฉันโดยตรงด้วยซ้ำ บทที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จิมมี่โกรธแค้นมาก พูดกับสตีฟ ในเมื่อคุณเสแสร้งถึงขั้นนี้ ฉันจะโทรหาเจ้านายของฉันให้เขามาคุยกับคุณโดยตรง สตีฟยังคงยิ้ม พูดว่า นั่นไม่จำเป็น ฉันไม่เคยพบหรือพูดคุยกับเขาเลย เขาไม่เคยได้ยินเสียงของฉันด้วยซ้ำ จิมมี่หัวเราะใส่หน้าสตีฟอย่างโกรธเคือง พยักหน้าซ้ำๆพูดว่า คุณเก่งจริงๆ เรื่องอะไรก็พูดออกมาได้ คุณไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของเขา เพราะเขาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ พอจะให้คุณโทรหาเขา คุณบอกเขาไม่เคยได้ยินเสียงของคุณ เช่นนั้นคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไร คุณมาจากตระกูลรอชาย คุณต้องแสดงบางอย่างเพื่อพิสูจน์ใช่ไหม ไม่เช่นนั้นทุกคนจะกลายเป็น สตีฟยื่นมือออกมาขัดจังหวะเขา พูดว่า เอาเช่นนี้ ฉันจะให้พ่อบ้านฉันโทรหาเจ้านายคุณ ให้เจ้านายคุณคุยกับคุณโดยตรง จิมมี่เหมือนได้ยินเรื่องตลกครั้งใหญ่ พูดด้วยรอยยิ้ม ฮ่าฮ่า พ่อบ้าน ฮ่าฮ่า คุณ คุณเสแสร้งได้เหมือนมากจริงๆ มามามา วันนี้ฉันจะอยู่ที่นี่รอรับสายจากเจ้านาย ฉันอยากจะดูว่าพ่อบ้านของคุณมีความสามารถแค่ไหน โอ้ไม่สิ คุณมีความสามารถแค่ไหน สตีฟเมินเฉยต่อเขา หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรหาพ่อบ้านโดยตรง สายถูกรับอย่างรวดเร็ว น้ำเสียงแสดงความเคารพดังออกมา นายน้อยใหญ่ คุณมีคำสั่งใด สตีฟพูดอย่างใจเย็น โทรหาหัวหน้าสำนักงานกฎหมายเอนลิส บอกเขา มีพนักงานคนหนึ่งชื่อจิมมี่สมิธ เขาทำให้ฉันไม่พอใจมาก หากพนักงานคนนี้ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม เขาและสำนักงานกฎหมายของเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลรอชัยอีกต่อไป อีกฝ่ายรับคำทันที ท่านรอสักครู่ ฉันจะโทรหาเขาทันที สตีฟไม่พูดอะไรอีก วางสายหันมาพูดกับจิมมี่ จำไว้ นี่เป็นคุณหาเรื่องให้ตัวเอง จิมมี่ไม่เชื่อทุกคำที่เขาพูดแม้แต่น้อย ได้แต่หัวเราะด้วยความเหยียดหยาม พูดว่า ฉันเป็นหุ้นส่วนอาวุโสสิบอันดับแรก เป็นกระดูกสันหลังของเอลิส ฉันมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเป็นคณะกรรมการบริหารช่วงปลายปี เพียงแค่คุณบอกให้กำจัดฉัน ฉันจะถูกกำจัดหรือ สตีฟพยักหน้า ถ้าเจ้านายของเอลิสไม่กำจัดคุณ ฉันจะกำจัดเขาเอง จิมมี่กำลังจะเยาะเย้ยต่อ ขณะนั้นโทรศัพท์ของเขาสั่นขึ้นมากระทันหัน เขาหยิบขึ้นมาดูด้วยความตกตะลึง เพราะคนที่โทรหาเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้านายของเขา จิมมี่ดูโทรศัพท์ของตนเอง เงยหน้าขึ้นมองสตีฟ รู้สึกสับสน เขาไม่แน่ใจจริงๆ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรืออีกฝ่ายมีความสามารถนี้จริงๆ สตีฟยังคงยืนอยู่ที่เดิม เห็นเขามองขึ้นขึ้นลงลงระหว่างโทรศัพท์ในมือและตนเอง ทั้งยังส่งเสียงพึมพำ สตีฟยิ้ม เตือนเขาว่า รีบรับสายเร็ว เดี๋ยวเจ้านายของคุณจะรอนาน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ